เศรษฐกิจองค์กรนะครับโมดูลนี้กติกาทั่วไปมีสามอย่างนะครับหนึ่ง ก่อนเริ่ม ประชุมด้วยกัลยาณมิตรสนทนาหรือ dialogue จะต้อง มีการทำสมาธิสามนาที คนที่เป็นประธานจะทำจะมีบทแรกๆท่านยังไม่ชำนาญท่านจะต้องอ่านสคริปต์สั้นไม่ต้องเอายาว แล้วก็ย้ำกติกาก่อน เพราะฉะนั้นอีกสักครู่เมื่อพอมัจฉาอะไรถ้าท่านเข้ากลุ่มห้าคนก่อนจะประชุมด้วย dialogue จะต้องย้ำว่าใครประธาน เพราะฉะนั้นพวกผมกับอาจารย์สุพรก็จะไปอยู่ใกล้ๆคอยเป็นฟางในความสะดวกท่านต้องย้ำว่าใครประธาน ต้องย้ำบทบาทว่าประธานจะต้องพาเพื่อนทำสมาธิสามนาทีแล้วก็จะต้องอ่านกติกาการประชุมเขาก็จะย้ำว่าพูดอย่างมีสติฟังอย่างมีสติ นะครับแล้วก็รู้ลมหายใจในการพูดและการฟัง ซึ่งเราเรียนมาแล้ว เรียนว่ารู้ลมหายใจบางส่วนถ้าเรื่องที่มันยากมากเราก็รู้ลมหายใจเล็กน้อยจดจ่ออยู่นั้นมากถ้าไม่ยากถ้าก็สามสิบเจ็ดสิบหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านใช่ไหมครับ กติกาเฉพาะก็คือถ้าเป็นกัลยาณมิตรสนทนาหรือ dialogue dialogue ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก่อน ต้องเพื่อเรียนรู้ เพื่อเรียนรู้ หมอหลีกับผมกับหมอยยุทธนี่ไปฝึกการจัดการความรู้จากศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พานิชเป็นปริมาจารย์การจัดการความรู้อันดับหนึ่งของประเทศไทยกระทรวงสาธารณสุขหมอหลีนี่ ทำนำเราไปแล้วสามสิบปีพวกเราขึ้นมา เค เอ็ม ตอนหลัง เพราะฉะนั้น พี แอน ซี ที่ท่านทำมาหรือ ที่ผมย้ำให้ชัดเจนก็จะต้องมีสามส่วนเช่นเราคิดเราคิดถึงโมเดลปาทูใช่ไหมครับถ้าจะ พี แอน ซี โมเดลปาทูก็คือหนึ่งหัวปลาก็คือ knowledge knowledge vision หัวปลาปัญหาหรือธีมหรือประเด็นงานวิจัยอะไรต้องชัด knowledge vision องค์ความรู้ที่เรามีที่เป็นคุณกิจ ที่เราจะมาตรงกลางนี้ก็เป็น knowledge sharing ต้องมาแชร์กันคุณกิจต้องมี best practice ถ้าไม่มีนวัตกรรมก็มีแนวปฏิบัติที่ดีเพื่อมาแชร์เพื่อนเพราะถ้ามาแชร์ขยะเหมือนวิจัยขยะงานวิจัยก็ออกมาเป็นขยะเพราะฉะนั้นอันที่มาแชร์ต้องมีแนวปฏิบัติที่ดีต่อไปนี้ท่านมีแนวปฏิบัติที่ดีจะมาแชร์เพื่อน เพราะฉะนั้นตรงกลางวัตถุก็จะเป็น knowledge sharing และสุดท้ายก็จะสรุปองค์ความรู้จะเป็น knowledge access เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าวง พี เอ็น ซี ท่านต้องคำนึงถึงโมเดลปาทู ของศาสตราจารย์นายแพทย์วิจารณ์พนิชไว้นะครับประเด็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมกับหมอหลีจะเป็นคนแจ้งประเด็นทีนี้เสนอความคิดก็คือพูดจากระดับจิตใจที่ลุ่มลึกในความคิดนะครับทอดเวลาให้ช้าของการคิด ไว้รู้สึกไว้วางใจคิดอย่างสร้างสรรค์เอาหมอหลีเติมให้พี่หน่อย จะ deep listening อาจจะ dialogue ได้ดีควรจะอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวต่อไปจะปฏิบัตินะครับ
คือ เราไม่ค่อยได้ทำเรื่องนี้กันค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้กลับมีคุณค่ามาก หมายถึงว่า เราไปทำเรื่องดี มา เราไปทำแผนการสอนดีๆ เราไปฝึกดีๆมา เราอยากเล่าให้เพื่อนฟังอะ แล้วก็การเล่าไอ้ไอ้สิ่งที่เราไปเจอมาเนี่ยมันน่าสนใจมากเลย แต่ทีนี้เอ่อถ้าเราจัดเวทีเนี่ยนะคะ dialogue ให้ให้มีการคุยเรื่องประเด็นเดียวกันเนี่ย สมมติว่าเราไปทำสิบนาทีสามสิบนาทีที่บ้านเนาะ
อืม
แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาคุยกันเนี่ยคนที่หนึ่งก็จะเริ่มเล่า ทุกคนก็จะตั้งใจฟัง สบตาพยักหน้าอะไรก็แล้วแต่นะ ให้กำลังใจคนเล่านะ คนเล่าก็เป็นไง เหมือนอย่างที่เราฝึก เอ บี เนาะ โอ้อยากเล่าอยากเล่า เพราะมีคนอยากฟังใช่ไหมนะ ออกรสออกชาติ ทีนี้พอเราฟังเสร็จแล้วเนี่ย เราอย่าให้สิ่งที่เขาเล่ามันตกลงไปที่พื้น ต้องมีใครสักคนในวงเนี่ย ตอบรับเขาหน่อยว่า อ๋อ อาจารย์ณัฐประภัสไปฝึกมาแล้ว คือเอาสรุปอะ เอา keyword มาน่ะ ที่เขาเล่าน่ะ มานิดนึงว่า อ๋อ อาจารย์นะ อาจารย์ได้รับผลดี อาจารย์ก็เลยอยากแบ่งปันเพื่อนๆเนาะ โอ้ คนฟังก็รู้สึกดีไปด้วยเลย สมมตินะ นี่ นี่คือการตอบรับ นึกออกไหมคะ แบบย่อๆ อย่างย่อๆ ทีนี้ เออ คนเล่าก็จะรู้สึกดีใจว่า เออ ที่เล่าเพื่อนก็ดี ดีใจที่ได้ฟังอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่สอง อันนี้เป็นหน้าที่ของฟาใช่ไหม ผู้นำกลุ่ม หรือว่าเลขากลุ่ม ถ้าผู้นำและเลขาพูดไม่เก่ง สมาชิกกลุ่มก็ช่วยได้ ช่วยกระตุ้น อ่ะ ดีจังเลย ขออยากฟังอีก อะไรเงี้ย คนต่อไปก็เล่า พอเล่าเสร็จเราก็เข้าไปเชื่อมนิดนึง ด้วยคำพูดนิดๆหน่อยๆของเราว่า อืม ขนาดนั้นเลยเหรอ ยี่สิบนาทีผ่านไป ไวเหมือนโกหก ขนาดนั้นเลยเหรออาจารย์ นิดๆหน่อยๆเนี่ย เข้าไปแจม คอ คอคอเคลียร์ นี่คนเล่าก็จะรู้สึกว่า ไม่ ไม่โดดเดี่ยว ไม่ว้าเหว ไม่รู้สึกว่าในกลุ่มนี้วังเวงอะไรเงี้ยค่ะ นี่พอจบแล้วก็ค่อยขมวดใช่ไหมคะ ค่อยขมวดว่า เออ ทั้งหมด ห้าหก คนที่มาคุยกันเนี่ย เราได้เคล็ดลับอะไร คนที่หนึ่งอาจจะได้เคล็ดลับอย่างหนึ่ง คนที่สองอาจจะได้เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่เขาไปเจอมา ที่เขาประสบมาอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็บางทีที่เล่ามา เราอาจจะพบว่าเพื่อนทำไม่ถูกก็ได้นะ หรือเพื่อนทำถูกก็ได้นะ เราก็เหมือนกับว่าเติม เติมเสนอกันนิดหน่อย เอ๊ะ ตะกี้นี้ ฉันว่ามันจะเบี้ยวๆไปนิดนึงนะ เธอทำถูกหมดเลย แต่ว่ามีนิดนึงขอ ขอเพิ่มให้เธอได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย นี่มันก็จะเป็นไงคะ พอมาเข้าวงกันมันก็จะเหมือนกับว่าต่อยอดกันอะ เข้มแข็งมากขึ้นว่า เออ คนทำแล้วก็ได้ผลดี อยากทำตาม อุ้ย เธอทำ ฉันก็คนหนึ่งเหมือนกัน เรื่องอะไรให้เธอนำหน้า เนาะ ฉันก็อยากทำเหมือนกัน นะ เขา เขาทำได้เยอะ เขาก็เลยได้ผลดี เดี๋ยวเราต้องไปทำเยอะๆ นะคะ แล้วก็ที่เบี้ยวๆก็ตรงขึ้นถูกจัดระเบียบนะคะ แต่ว่านิดๆหน่อยๆ เพราะเราไม่เน้น ไม่เน้นเข้าไปเสริมอะไรมาก เราเน้นฟังมากกว่า นี่พอจบเป็นไงคะ พอได้เล่าสิ่งที่เราปฏิบัติ เกิดความอิ่มเอิบใจคนเล่านะ รู้สึกเป็นสุข แล้วก็ได้มาฟังของเพื่อนในโทนเดียวกัน รู้สึกว่า เฮ้ย อยากไปทำ อยากไปทำมากเลย อะไรเงี้ย นะคะถ้าอาจารย์มาคุยเรื่องแผนการสอนมันก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้อาจารย์เห็นเห็นโอกาสที่ว่าจะไปทำยังไงต่อ ถ้าอาจารย์คุยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ อาจารย์ก็ได้เคล็ดลับจากเพื่อนนะเนาะ โอ้ที่แท้ไม่ใช่วิชาการเลยนะ แต่เป็นหัวใจของเธอที่รักเด็กมากๆ ที่เธอทำไม่มีวิชาการเลย แต่เป็นเรื่องความรักล้วนๆเราก็เกิดไอเดียว่า เออ เราไม่เก่งเท่าไหร่เนาะเอาหัวใจทำงานแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นไงคะ ใช้เวลาอยู่ร่วมกันแต่รู้สึก อิ่มอิ่มอะพอออกไปทำงานรู้สึกว่ามีมีกำลังวังชาอยากทำนั่นทำนี่นั้นเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ได้มีประสบการณ์ตรงอันนี้ยังไม่ต้องเชื่อพี่หลีนะ
การงานอะไรก็ตามนะครับ ก็คือการทำงานให้คนอิจฉาก็คือ เราต้องทำให้ดีครับทำให้ดีทำแบบตั้งใจ ให้คนอื่นมองเห็นนะครับ คือการที่คนจะอิจฉานั่นก็คือ เราจะต้องทำดีกว่าเขา ครับทำดีกว่าเขา คนถึงจะอิจฉาได้ นั่นก็แปลว่าเราจะต้องทำอย่างอย่างเต็มที่ทำอย่างแอคทีฟนะครับให้มีกระบวนการหลากหลายลักษณะนี้นะครับ แต่อย่าทำงานให้คนสมเพชนะครับ อันนี้มันก็มันก็ตรงข้ามกัน แต่ว่าผมก็มาคิดแล้วเออ นะครับ ก็มันมันก็เป็นคำที่ กระตุ้นเราได้ มากทีเดียวนะครับแต่ว่าทำงานให้คนสมเพชนั้นก็ มันก็มีหลายนัยยะนะครับ เช่นทำพอแล้วแล้วครับได้รับคำสั่ง มาก็ทำบางทีก็ มีปัญหานิดหน่อยก็ไม่ไม่แก้นะครับหรือบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของฉันประมาณอย่างนี้ลักษณะนี้นะครับ โดยโดยเฉพาะ ผมก็เคยไปอยู่หลายที่เป็นผู้บริหาร ผู้บริหารเขตนี่แหละก็ ผมก็มักจะบอกกับพี่น้องเพื่อนผู้บริหารว่านี่แหละคำนี้แหละ แล้วก็จะยกตัวอย่างว่า ถ้าใครถ้าใครจะมาขอเรื่องเรื่องความดีความชอบเรื่องคัด ก็จะมาบอกว่า ก็จะมาบอกว่า ผมไม่เคยได้มาสิบปีแล้วไม่เคยได้มาสิบปีแล้วห
<chuckles>
รือบางคนบอกว่าผมผมป่วยไม่ได้สักทีไม่เคยได้เลย
อืม
อันนี้หรือว่าบางคนก็บอกว่า เพื่อนก็จะบอกว่าเออเราเราเฒ่าแล้วเราเฒ่าแล้วให้เราซักประมาณอย่างนี้ ผมบอกว่านี่แหละคือทำงานให้คนอื่นสมเพช
อืม
นะครับก็คือว่าทำงานให้คนอื่นสมเพชก็คือให้เขารู้สึกเวทนาสงสารนะครับอันนี้คือคือจะฝากไว้ว่าการทำงานอะไรก็ตามเนี่ยคือ
อืม
ให้เรามุ่งมั่นตั้งใจนะครับ มุ่งไปสู่ผลสำเร็จถ้าถ้าเราทำไม่ได้ด้วยจะด้วยเหตุปัจจัยอะไรก็ตามนะครับ อาจจะเหตุสุขภาพอาจจะเหตุ ไม่มีความรู้ไม่พร้อมอะไรก็ตาม เราอย่าก็ก็อย่าไป ไปขอในสิ่งที่มันมันมันไม่ตรงกับสิ่งที่เราทำลักษณะนี้นะครับคือคือผมก็ฝากหลายๆท่านไว้นี้ก็เลยก็เลยง่ายนะครับ ก็เลยง่ายเวลา เรื่องพิจารณาความคัดอะไรต่างเขาก็จะไม่กล้ามาขอนะไม่กล้ามาขอก็ก็จะนั่นไปนะครับ ผมก็พิจารณาตามตามหลักตามเกณฑ์ไป นะครับ ผมทำ เคยเคยทำรางวัลที่อุบลศรี ผมเรียกว่าเป็นรางวัลค้นครู รางวัลค้นครูก็คือ อันนี้ทำมาหลายปีนะทำตั้งแต่ปี ตั้งแต่ปีประมาณสี่แปดสี่เก้าทำมาแล้วก็ทำเป็นหนังสือทำเป็นรายชื่อใครที่ได้รางวัลจะทำเป็นรายชื่อ คุณครูนี่ก็คือ ก็คือจะ ไม่ต้องส่งอะไร จะจะใช้วิธีการค้นหาโดยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาค้นหาว่าใครมีความดีเรื่องอะไรโดยโดยเราก็จะมาทำเป็น อะไรนี้มาทำเป็นมาแยกเป็นประเภทประเภทประเภทไว้นะครับอย่างเช่นประเภทครูครูนั้นครูนี่ครูสอนศิลปะดีครูสอนภาษาอังกฤษต่างๆก็ก็ว่าให้มันมีประเภทไว้ แล้วก็ทีนี้ก็จะ ตั้งกรรมการไปสรรหาว่า ใครที่มีความดีความเด่นในด้านนี้นะครับบางคนอาจจะดีอยู่แต่ว่าอาจจะกรรมการอาจจะไม่เห็นก็อาจจะปีหน้าก็อาจจะเห็นเพราะนั้นก็รางวัลนี้จะจะไม่ต้องคือใครได้ก็คือก็คือได้นะครับก็อยู่ที่ดุลพินิจของกรรมการก็ไม่ต้องมาประท้วงอะไรกันคือไม่ได้มีส่งหลักฐานอะไรเข้ามานะครับก็ให้ไปหาเอานะครับให้ไปหาเอา อันนี้ก็ก็เป็นเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ที่ อยากจะมีให้ให้มองเห็นนะครับมองเห็นสำหรับคนที่ ไม่ส่งเอกสารพอดีมาที่
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เวลามีมาให้เรา ได้ใช้ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือ ดวงดาวฟ้าเดียวกัน เราคือ ดวงดาวฟ้าเดียวกัน เวลามีมาให้เรา ได้ใช้ร่วมกัน เราคือ ดวงดาวฟ้าเดียวกัน รวมนะคะ เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือ ดวงดาวฟ้าเดียวกัน